กลับมา Motoring on Air กันต่อนะครับ ยังอยู่กับผมแล้วก็คุณโก้กรกิจนะครับ ที่ทำพาท่านผู้ชมพาไปดูมอเตอร์โชว์
กับ
สองพันสิบหกโอ้ปีนี้เรียกว่าหรูอลังการกันมากจริง
กับ ก็เหมือนทุกปีครับ แล้วก็พูดถึงหรูใช่ไหม
ๆฮะ
แล้วตัวนี้มาจังหวะเวลาพอดีกับงานบางกอกมอเตอร์โชว์ด้วย
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
ถือเป็นรุ่นขายดีของ Mercedes-Benz เขา
อือหือ
นะครับสำหรับ E-Class โฉมใหม่
อ่า
นะครับจริงๆเนี่ยก่อนก่อน วันเปิดตัวเนี่ยนะฮะ
ก่อน E
Mercedes Mercedes-Benz เชิญนักข่าวไทยไปทดลองขับที่โปรตุเกสมาแล้ว
ไป test อืม
หัวหน้าหัวหน้าผมคุณธิดารัตน์ก็ไปมานะครับ
ก็ไปมา
ส่วน ผมจะได้ขับอะไรเดี๋ยวรอดูอีกที
<laughs> เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ E-Class นี้มาทดลองเมื่อไหร่
แต่ในงานมอเตอร์โชว์เนี่ย
เห็นแน่
โอ้โหบูธแตกคุณแจ็ค
จริงเหรอ
นะฮะถ่ายรูปถ่ายรูปลำบากครับถ้า
คนสนใจเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs>
ถ้าไม่กั้นไว้
จริงอ่ะ
มีแต่คนจะเข้าไปดูเข้าไปนั่งเพราะมันขายเลยไงมันไม่ใช่โชว์แบบ
เฮ้ย คืออันนี้ตัวขาย
ขายเลยขาย
แล้วเปิดให้จองด้วย
เปิดจองเลยฮะราคามาเรียบร้อยครับ อี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับเป็นรุ่น
อ่าเครื่องดีเซล
ดีเซลก็แน่นอนครับเริ่มต้นยังเป็นการนำเข้าทั้งคัน
ฮะ
ซี บี ยู อยู่นะครับแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะไม่เร็วมากอาจจะ
อ๋อ
ช่วงปลายปีหรืออะไรอาจจะมีรุ่นประกอบในประเทศตามมา
ฮะ อืม
รวมถึงขุมพลังที่มันเป็นแบบ plug-in hybrid
อ๋อ
ที่ C-Class มีแล้ว S-Class มีแล้วนะครับเป็นเป็นไฮบริดแบบ
ใช่ใช่
plug-in นะครับแต่ว่าเริ่มต้นเนี่ยอะที่ว่าเปิดตัวกันเนี่ยตอนนี้นะฮะนำเข้าทั้งคันมาขายใน
อืม อือฮึ
อี สอง สอง ศูนย์ ดี นะครับเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบสองลิตรเทอร์โบนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่แรงม้า
โอ้โห
เกียร์อัตโนมัติเก้า speed
เก้า speed เลยเหรอ
เก้า speed แล้วนะครับ
โอ้โห สุดยอดสวยมาก
ก็ เทคโนโลยีโดดเด่นหรูล้ำนี่ก็มาเพียบครับพวกเรื่องระบบไฟ
อือหือ
เรื่องของ ไฟหน้าอ่าครับเรื่องของไฟในห้องโดยสารนี่เขามีไฟแบบปรับ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ เหรอ
ปรับอะไรปรับอารมณ์ไฟได้แบบหกสิบสี่สีอะ
เหรอเหรอมัน โอ้โห จริงเหรอคุณอารมณ์แบบนี้คุณอยากได้สีอะไรปรับได้
อ่าคุณแบบวันนี้คุณอยากตืดคุณแบบขอแบบส้มๆใช่ไหม
เหรอเหรอ <laughs>
อ่าวันไหนคุณอยากโรแมนติกคุณจะมาสีแบบน้ำเงินเออชมพูอะไรประมาณนี้อ่า
อ่า เอา ชมพูชมพูหน่อยอ่าโอ้
นะฮะ เลือกได้ครับคือ
สวยจริงสวยจริง
E-Class เนี่ยต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นรถที่ขายดีที่สุดของ Mercedes-Benz นะครับในบรรดาทุกรุ่น
อื ม อ
นะคืรับปีปีนึงเนี่ยปีปีนึงเนี่ยขาย
ม
ขายในเมืองไทยอยู่อยู่ เดี๋ยวนี้ Mercedes-Benz ขายปีละหมื่นคันแล้วนะ
เป็นหมื่นนะเป็นหมื่นนะ
<laughs> คือข้อมูลล่าสุดนี้ผมก็เลยยังไม่แน่ใจว่า E มันจะขายเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะว่ามันมี
อืม
segment ใหม่
อ่า
พวกตัวตัว A-Class ตัวซี
อืมใช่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 
แอล เออะไรเพิ่มเข้ามานะ ครับแต่ถ้าเดิมเนี่ยตอนยุคขายแบบ ห้าพัน หกพัน คันต่อปีเนี่ย
อืม
E-Class เนี่ยขายดีที่สุด
โอ้เหรอ
ของ Mercedes-Benz ในประเทศไทย แล้วแล้วมันก็เป็นเทรนด์ของโลกด้วย
อ๋อ ของโลกก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เป็นของโลกคือ E-Class จะเป็นตัวขายดีที่สุด
E-Class
ต่างจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่จะเป็นซีรีส์สาม
ขายดีสุดใช่ไหม
ที่ขายดีสุดอ่ะตรงนี้ก็สะท้อนอ่ะต่างกันเลย
อืมหลายอย่างหลายอย่างเหมือนกันนะอืม
นะครับแล้วก็เนี่ยก็เพราะเป็นรุ่นที่คนไทยแบบ เฮ้ย E-Class เปิดตัวมามันมันตื่นเต้นอ่ะ
ฮือฮากันมากอันนี้ถือว่าออกแบบใหม่หมด
ฮือฮากันมาก ใหม่หมดเลยฮะโฉมใหม่
ทุกอย่างเป็นโฉมใหม่ออกแบบวาดเส้นกันใหม่หมดเลย
ใหม่หมดเลยฮะแต่ใหม่หมดของ E-Class ทุกวันนี้ผมก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันเพราะผมว่ามัน
ทำไมฮะ
ความโดดเด่นจากจาก E เดิมๆคือเดิมเนี่ย
อ่า
E มันจะมีความต่างจาก C หรือ S ชัดเจน
ครับ
นะครับไอ้เรื่องของไฟคู่เนี่ยมากี่
อ่าอ่า
gen กี่ gen แล้วนะครับจะเป็นคู่แบบกลมแบบเหลี่ยมแบบแยกแบบไง
อ่า อ่ายังไงก็แล้วแต่
ก็มีซึ่งมีความโดดเด่นต่างกันไป
ครับ
แต่ว่าพอมาเป็น
ตัวนี้
gen ใหม่ของของรถเบนซ์เนี่ย C E S มันคล้ายๆกันหมดเลย
อ๋อไอไฟหน้าใช่ไหม
คล้ายๆกันหมดเลยแต่ว่าทั้งทั้งทั้งคัน
ทั้งคันเลยอืมอืม
คุณแจ็คทั้งคันแทบจะทั้งคันก็ก็
มาแนวเดียวกัน
ขนาดต่างกันอยู่แล้วนะครับรายละเอียดก็ต่างกันหน่อยแต่ว่าโดยดูรวมๆเนี่ยผมเคยมาเทียบดูเนี่ย
อ่าฮะ ฮะ อ่า
ต้องสังเกตดีๆ จริง ๆ นะครับก็ก็เนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องของเอ่อทิศทางการออกแบบ
อืมอืมอืม
ของเบนซ์ยุคใหม่นะครับ
อืม
ก็
ก็อาจจะมีชอบไม่ชอบอืม
ก็ว่ากันไปไม่ชอบไม่ชอบก็ว่ากันไปนะครับ
อืมอันนี้ก็เปิดตัว อี สอง สอง ศูนย์ ดี มีรุ่นเดียวเลยให้เลือก
รุ่น Exclusive เนี่ยขายอยู่สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท
อ่าฮะ โอ้โห
ส่วนรุ่น เอ เอ็ม จี Dynamic เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ออปชันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยขายอยู่สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาท
สี่ล้านเจ็ดเลย
ครับเร็วๆนี้เดี๋ยวก็คงได้ทดสอบนะครับ
ครับ
ไปดูกันได้ แต่ว่าเนี่ยรายละเอียดของไฟมันก็จะยังมีไฟแยกให้เห็นอยู่ว่าเอ้ยฉันยังมีไฟแบบคู่นะ
อือฮึ เป็น E นะอ่า
อ่าอาจจะมีในในโคมเนี่ยเขาจะเหมือนมีแยกๆใน
อ่าอ่า ฮะ
detail ข้างในอยู่
ฮะ
ยังคงเอกลักษณ์แบบคู่ไว้อยู่
อ่า
แต่ไม่แยกอะอยู่ในโคมเดียวกันแล้ว
ในโครมเดียวกัน
เมื่อก่อนมัน
ใช่ใช่มันแยกกันอย่างชัดเจนเลยนะไฟเล็กไฟใหญ่ก็ว่ากันไป
แยก อ่านะฮะ ก็แล้วแต่ชอบคุณผู้ชมแล้วแล้วบูธแตกจริงคนดูเยอะ
คนดูชัวคนชอบมากแหมเศรษฐีเมืองไทยนะก็ไม่ว่ากันผมนึกว่าเออ
นะครับ อ่ะ ขยับมาครับผมขยับมาในกลุ่มรถหรูกันบ้างอีก
ต่อไป ครับ
จะบอกเป็นคู่แข่งกันโดยตรงก็ไม่เชิง
อีกยี่ห้อหนึ่ง
เพราะว่ามันห่างกันมากเหลือเกินเรื่องยอดขายครับ Lexus นะครับ
อ๋อ ฮะฮะ
แบรนด์หรูในเครือ Toyota
ฮะ
ครับงานนี้คือฮาครับเปิดตัวสปอร์ตคูเป้สายพันธุ์ใหม่ครับ Lexus
ทำไมฮะ โอ้โหสี
อาร์ ซี นะฮะ
ฮะ
สีแดงเฉิดฉายเนี่ยครับจอดเด่นเป็นสง่าอยู่นะครับ
โอ้โห
ก็นี่แหละใครเบื่อ
สวยมาก
ใครเบื่อพวกซีรีส์สี่นะ ใครเบื่อ
อ่า
E-Class Coupe
อ่า
โฉมเก่านะฮะ
ฮะฮะ
อ่า
โอ้โหเส้นสายเขานี่
คือโอ้โห Lexus นี่ออกแบบมาคุณเดินใกล้ๆอาจจะบาดได้นะฮะ
สุดยอดอะ <laughs> มันคมมากใช่ไหม
มันคมขนาดนั้นฮะ
มันคมมาก
อืม
โอ้โหคุณ สวยจริงๆอ่ะ
มาขายในรุ่นเดียวนะครับ สองร้อย ที นะครับ อาร์ซี
ฮะ
สองร้อย ที
อาร์ ซี สองร้อย ที โอ้โหแล้วดูสีแสบสีเบาะข้างในสิคุณ คือจะแดงทั้งคันเลยใช่ไหมตกลง
นะฮะเครื่องยนต์ก็
เป็นยังไงฮะ
สอง ลิตรเทอร์โบครับ
ครับ
สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ย
ครับ
นะครับ เจ็ดจุดห้า วินาที
โอ้โห
นะครับ แล้วก็มีโหมด โหมดปรับเลือกได้ครับ ตามสไตล์ปรับ
อ่า
Eco ปรับ Normal Sport
อ่า อ่า
Sport Plus ซึ่ง Sport Plus เนี่ยปรับช่วงล่างด้วย
ฮะ อืม
นะครับ ช่วงล่างน่าจะเป็นพวกแบบ Adaptive
อ่าฮะ
Suspension
โอ้โห
นะครับ ปรับความแข็งความอ่อนได้ ถ้าเป็น Sport Plus นี่ก็หนึบ
อืม
กระด้างขึ้นมาทันทีเลย
กระด้างขึ้นมาหน่อย
นะครับ ขายรุ่นเดียวคุณผู้ชม อาร์ซีสองร้อย
ครับ
ที นะครับ
ครับ
เมืองนอกอาจจะมีแยกย่อยหลายรุ่นหลายเครื่องยนต์แต่เมืองไทย
ขายรุ่นเดียวเลย
เอามารุ่นเดียวก่อนก็ได้มั้ง
อ่าฮะ มาลองดูก่อน
ห้าล้าน
จริงเหรอ
สี่แสนเก้าหมื่นบาทครับ
ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท
สำหรับ อาร์ ซี สองร้อยที
อือหือสนใจ
นะครับเด่นเด่นสวยจริงๆนะฮะ
ต้องมีข้อควรระวังนะฮะ ไปดูใกล้ๆ เดี๋ยวจะบาดเอา
ต้องระวังฮะ
<laughs> คมจริงๆ
จริง
สีสันคมจริงๆ
นะฮะ
นะฮะ
พูดถึงสปอร์ตกันแล้ว ตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
อ่า ครับ
จอดสวยสีส้มอยู่ที่บูธของ Aston Martin นะครับ
โอ้โห
เปิดตัวรวดเร็วมากนะครับสำหรับ
ครับ
ดี บี สิบเอ็ด
ครับ
ตอนนี้เป็น ดี บี สิบเอ็ด แล้วนะฮะ
ถึงสิบเอ็ดแล้ว
ใครจะมา ดี บี เก้า ดี บี สิบ
เชยแล้ว
ตอนนี้ ดี บี สิบเอ็ด แล้ว
ฮะ
นะครับ ก็ เปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เจนีวามอเตอร์โชว์อีกแล้วนะฮะ
ครับ
เพิ่งเปิดไป
อ๋องานเจนีวาที่มีนามีนาคม
แล้วบ้านเราเนี่ย ยกมา
เหรอ
โชว์เลย
จากเจนีวายกมาถึงเมืองไทยเลยโอ
ยกมาถึงเมืองไทยเลยนะครับ เอามาอวดโฉมเลยสำห้รับ Aston Martin ดี
ย
บี สิบเอ็ด การพัฒนาเนี่ยเขาบอกว่า ใหม่หมดเลยฮะ
ฮะ
ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับ ดี บี เก้า
อือฮึ
ดี บี สิบ เลย
อืม
โครงสร้างใหม่หมดนะครับ ขณะที่เครื่องยนต์ก็ระดับ วี สิบสอง นะครับ
ฮะ
วี สิบสอง นะฮะ ห้าจุดสอง ลิตร
ห้าจุดสอง ลิตร
twin turbocharge นะฮะ
โอ้โห twin turbo ด้วย
เทอร์โบคู่นะฮะ
อือหือ
แรงไม่เท่าไหร่ฮะคุณแจ็คหกร้อยแรงม้าเท่านั้นเอง
ทำไมฮะ โอ้ย ไม่แรงเลย
แรงบิดสูงสุด เจ็ดร้อย นิวตันเมตรเท่านั้นเองนะฮะ
สุดยอด
อัตราเร่งเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ สามจุดเก้า วินาที
นี่จะเร็วไปไหนคุณ ไม่ถึงสี่วิ
น้องๆซุปเปอร์คาร์ได้แล้วนะฮะคันนี้นะครับ เครื่อง
ดี บี สิบเอ็ด
V เนี่ย V เนี่ยวาง
อือหือ
สิบสอง เนี่ยฝั่งละหกนะฮะฝั่ง
สิบสอง ฮะฮะฮะ
ใช่ไหมฮะ V
ฝั่งละหก
อ่า
รวมกันก็สิบสองตัว สิบสองวี
เริ่มเริ่มเลยฮะวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ ห้าจุดสอง ลิตรนะครับ ราคาก็
ราคาเป็นไงคุณ
เบาๆฮะ ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้าน สำหรับ Aston Martin ดี
แอสตันมาติน
บี สิบเอ็ด คือตัวนี้ถือเป็นไฮไลท์นะฮะ เพราะมาเร็ว
ฮะฮะ
มาเร็วอย่างที่บอกเพิ่งเปิดตัวเจนีวาไปบ้านเราก็มาแล้ว
มาถึงบ้านเราเลยพร้อมจำหน่ายเลยหรือเปล่างานนี้
มาแล้วเลย ก็เปิดรับจองเลยส่วนรับรถเมื่อไหร่ก็อาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง
โอ้โห ฮะฮะ
อาจจะต้องรออีกสักระยะหนึ่ง
เศรษฐีเมืองไทยไปดูได้ คันละถูกๆ
นะฮะ
ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้าน
ก็เป็นกลุ่มของพวก sport car ทั้งหลายนะครับ เศรษฐีไทย
ฮะ
เท้าหนักทั้งหลายนะครับ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น Lexus อาร์ ซี นะครับ Aston Martin ดี บี สิบเอ็ด นะครับ
ฮะ
หรือว่ารถ หรูรุ่นดังอย่าง Mercedes-Benz E-Class ผมขอติดไว้อีกสัก
อือฮึ
รุ่นหนึ่งคุณผู้ชม
อีกสักรุ่นหนึ่งนะอ่าอีกสักรุ่นหนึ่งฮะ
นะฮะเพราะรุ่นนี้ผมก็ชอบมากแล้วก็ เพราะว่าห่างจากการทำตลาดในโมเดลแรกเนี่ย สิบกว่าปีกว่าโฉมใหม่จะ
โอ้เหรอ
จะออกมาก็คือ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ
อ๋อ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 
Volvo เอ็กซ์ซี เก้าสิบ นะครับคือ Volvo เนี่ยจริงๆงานนี้ก็เฉียดฉิวที่จะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมนะครับสุดท้ายก็คือก็คือเข้าร่วม
ฮะฮะ เข้าร่วมมาจนได้ครับ
เข้าร่วมแต่ว่าคุณผู้ชมต้องตั้งใจไปหาเขาหน่อยเพราะมันจะไม่ได้อยู่ใน ในเส้นหลัก นะฮะปกติงานบางกอก International Motor Show เนี่ยมันมีเส้นกลางใช่ไหม
อ๋อ อ่า อ่าเดินถึง
เส้นหลัก
อ่า
เดินเห็นซ้ายขวาแต่ของ
ครับ
Volvo เนี่ยมันจะไปอยู่ข้างหลัง
ต้องหาหน่อยต้องหาหน่อย
ไปอยู่ข้างหลังถ้าเข้าประตูถูกเนี่ยเห็นเลย
อ่าเหรอ
หมายถึงถ้าเข้าประตูที่ที่ สักประตู
อยู่ใกล้กับประตู
ผมจำประตูไม่ได้เออประตู
บูธนี่อยู่ใกล้กับประตูทางเข้าทางนั้นพอดี
ประตูทางเข้าประตูแต่ถ้าคุณผู้ชมเข้าคนละประตูกันเนี่ย
อาจจะต้องหาหน่อย
พอคุณผู้ชมเดินเส้นกลางมันก็จะไม่เจอไง
ฮะ อ๋อถามเขาก็ได้ฮะ
อ่าป้ายมีอยู่ข้างบนนะครับ
ถามเขาก็ได้ ถูกต้อง
สำหรับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นี่จริงๆเป็น เอส ยู วี รุ่นดังนะครับแล้วก็เป็นเอสยู
ครับ
วี น้ำดี ของโลก
ฮะ
นะครับเปิดตัวมาเพราะว่าอะไรคุณแจ็คเขาใส่เทคโนโลยีความปลอดภัยมาแบบ
ทำไมฮะทำไม อ๋อ
หรูหราอลังการอ่ะ
อืม
คือปกติรุ่นอื่นๆก็ใส่แบบ คือ Volvo เขาตั้งธงว่า
ฮะ
สักปีอะไรสองพันยี่สิบนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
ครับ
คนที่ขับ Volvo เนี่ย
อือฮึ
ขับใช้ Volvo เนี่ยจะต้องไม่ ต้องไม่ตาย อ่า
จะไม่มีผู้เสียชีวิตจากการขับรถยี่ห้อของเขาเลย
จะ ใช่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 
อ๋อ
อุบัติเหตุอาจจะมีบ้าง
อือฮึ
มีเล็กมีน้อยไม่รู้แต่ว่า
แต่จะไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ขั้นเสียชีวิตเนี่ยจะไม่มีเลย ขั้นเสียชีวิตจะไม่มีเลยแล้ว เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ถือเป็นรถธงอ่ะรถธงก็คือรถที่ต้องทำออกมาให้ดีที่สุด
ฮะฮะ อ๋อ
ดีที่สุดใส่เทคโนโลยีดีที่สุดแล้วก็หวังยอดขาย
อือฮึ อืม
เขาเลยเรียกรถ flagship model หรือว่ารถยนต์รุ่นธง
ครับ
นะครับถ้าเป็นพวก Mercedes-Benz ก็ S Class
อ๋อ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ซีรีส์เจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับรถที่ดีที่สุดใส่เทคโนโลยีที่ดีที่สุด
อ๋อ จัดเต็ม
แต่ก็ต้องขายด้วย
ฮะ
บางตัวมันเป็นต้นแบบไงใส่มา
ไม่ไม่ไม่
เวอร์วังก็ไม่ได้ขายก็ไม่นับ
อ๋อ มันขายไม่ได้ไงอืม
อ่านะฮะ ฉะนั้นน่าสนใจมากๆก็ตั้งตั้งใจหาหน่อยคุณผู้ชมนะครับ
อืม ฮะฮะ
ก็มีทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขายอยู่ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท แล้วก็มีรุ่น
ครับ
Plug-in Hybrid เนี่ยนะฮะ
ครับ
เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เนี่ยขายอยู่
ที่เสียบปลั๊กกันอยู่เนี่ยอ่า
ใช่ใช่ใช่ขายอยู่ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ
ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น
นี่คือนี่คือตัวเริ่มต้นนะฮะของของ Plug-in Hybrid ส่วนตัวท็อป Plug-in Hybrid เนี่ยขายอยู่ ห้าล้าน เก้าแสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็ได้ทดสอบแล้วผมไปคุยกับ
อืม อืม
กับทีมงาน Volvo มาแล้วว่าว่าเดี๋ยวก็จะได้ลองขับแล้วก็เป็นรุ่นที่ที่
นะ
ที่ตื่นตาตื่นใจมากนะครับสำหรับ
อืม เดี๋ยวเอามาลองดู
ใช่
ว่าเป็นยังไง
ใช่ใช่ใช่เป็นมันนานอะจากตัวแรกทำตลาดตัวนี้ล่อมาสิบ
ใช่ไหม
สิบสองปี
สิบสองปี
คือ Volvo เนี่ยเขาเขามีเรื่องการโครงสร้างการบริหารเรื่องเรื่องเจ้าของเรื่องอะไร
ฮะ อ๋อ
ตลอดช่วงสิบปีที่ผ่านมามันมันเปลี่ยนแปลงด้วย
ฮะ
นะครับแต่สุดท้ายก็มาจนได้นะครับสำหรับ
ครับ
เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะฮะ
อืม
อีกพูดถึง เอส ยู วี นะ
ฮะ
มีอีกรุ่นหนึ่งผมแอบกระซิบให้คุณผู้ชมไปดูหน่อย
ทำไมฮะ
มันก็อยู่ไปทางบูธมอเตอร์ไซค์นะฮะ
อ่าต้องหาหน่อย
แต่เป็นของคนไทยฮะไทยรุ่ง
ไทยรุ่ง
ไทยรุ่งครับ เอ่อ ที อาร์ Transformer ทูนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมเดินไปดูฮะตอนนี้เขา พัฒนาเป็นโฉมใหม่นะครับ
อืม
ถ้าใครติดตามข่าวสารมาก่อนจะเห็นเป็นพวกแบบ ทำเป็นรุ่นไอรอนแมน
อ่า อ่าทรานส์ฟอร์เมอร์ไง
โดดเด่น โดดเด่นสวยงามเลยนะครับ
อืม
เดินจาก เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เนี่ยเดินต่อไปอีกหน่อยนึงนะครับไปดูไทยรุ่งเขาหน่อยเขาเอามาจอดอยู่สามคันนะครับสำหรับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
Transformer ทู แล้วตัวไฮไลท์เขาเป็นแบบ เขาเป็นรุ่นเขาบอกได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Iron Man
อ๋อเหรอฮะ
สีสันทำอะไรสวยงามนะครับ
อืม
ไปดูกันได้ก็ผมไปลองจับลองไปนั่งดูดูแล้วนะครับ
เป็นยังไงฮะ
งานประกอบอะไรดีขึ้น
อืมอืม
นะครับวัสดุคุณภาพดีขึ้นงานประกอบ
ครับ
เอ่อ ความเรียบ
อ่า
ของตัวถังรอยต่ออะไรต่างๆทำมันเนียนขึ้น
อืม
สำหรับ Transformer ทู ไปดูครับไปให้กำลังใจผู้ประกอบการคนไทย
อืม ค่ายรถบ้านเราอ่า
นะครับก็คือเอาเขาก็เอา Toyota Hilux Revo เนี่ยคุณแจ็คเขาซื้อเขาต้องซื้อ
ครับครับ
Toyota Hilux Revo มา
อ่า
แล้วก็ถอดกระดองของ
อ่า
Revo ออกไปหมดเลย
คือโครงทั้งหมดออกไปหมดเลย
เหลือแต่เครื่องยนต์
ฮะ
กับไอตัวแผงแดชบอร์ดคอนโซล
อืมอืม
พวงมาลัย
ฮะที่ยังคงไว้เท่านั้น
ชุดเกียร์อะไร นอกนั้นเขาตีตัวถังขึ้นมาใหม่
อืม
ตีตัวถังขึ้นมาใหม่แล้วก็ขายในชื่อเขาเลย
อืม อืม
ที อาร์ Transformer ทู นะครับเริ่มต้นราคาเริ่มต้นเนี่ยนะฮะเครื่องยนต์ดีเซล
อืม
สองจุดสี่ ก็คือเครื่องเดียวกับ
อืม
Toyota เนี่ยนะฮะเกียร์ออโต้เนี่ยขายอยู่ล้านสี่
ครับ ครับ
หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นห้าพันบาท
อืม
นี่ตัวเริ่มต้นนะครับ
อืมครับนั่นแหละก็เป็นรถรุ่นต่างๆที่ท่านผู้ชมนะฮะจะต้องไปดูฮะเป็นลายแทงที่ปรากฏอยู่ในงานบางกอก
ครับ
International Motor Show สองพันสิบหก ในครั้งนี้นะครับถ้ายังไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะไปดูอะไรบ้างไปดูตามที่คุณโก้บอก
คือหลายรุ่นเนี่ย อีกนิดหนึ่งว่าอ้าวทำไมคุณโก้ไม่พูดถึงรุ่นนั้นรุ่นนี้เพราะจริงๆมันเปิดตัวก่อนก่อนเข้างานไปแล้ว
อ๋ออ๋อมี
เราก็พูดถึงไปบ้างแล้วเขามีงานเปิดตัวไปแล้ว
ครับมีไปพูดไปแล้วใช่ใช่
แต่ไอ้รุ่นที่พูดถึงเนี่ยเป็นแบบมันมา
อืม
ใหม่ๆเลยไง
อืม
มาแบบใหม่ๆเห็นกันครั้งแรก
อ๋อ
ที่งานนี้เลย
ฮะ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 
ฮะ น่าสนใจครับ
ครับเพราะฉะนั้นนะฮะไปงานให้คุ้มค่านะฮะบางกอก International Motor Show สองพันสิบหก ไปแล้วก็ไปดูรถรุ่นต่างๆไปดูให้เห็นนวัตกรรมแล้วก็ไปดูว่าในอนาคตจะเกิดขึ้นอะไรกับวงการรถบ้านเราบ้างนะเรียกว่าคุ้มค่าทีเดียวเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักสักครู่ก่อนนะฮะช่วงหน้าจะกลับมาพร้อมกับกูรู motoring ครับ